มาแล้วค่ะพี่ๆเป็นอีกคันนึงนะคะที่ห้ามพลาดเลยนะคะกับรุ่นนี้นะคะ TOYOTA VIOS 1.5 High นะคะราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะพี่ๆเริ่มต้นผ่อนที่ 6,400 เท่านั้นเลขไมล์ใช้งานมา 100,000 นิดๆนะคะพี่ๆปี 2019 นะคะถ้าพี่ๆได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะเดี๋ยวหนูนะจะพาพี่ๆไปดูรายละเอียดตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะให้พี่ดูคลิปเต็มให้จบค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะมาพบกับหนูอีกแล้วนะกับสายป่านเพชรยนต์ค่ะวันนี้หนูมีรถคันนี้นะมานำเสนอพี่ๆนะคะก็คือรุ่น TOYOTA VIOS 1.5 High นะคะปี 2019 นะคะพี่ๆราคานะคะอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์เนี่ยใช้งานมาแค่แสนนิดเองนะคะพี่ๆ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะเริ่มต้นผ่อนที่ 6,400 อย่างที่หนูบอกพี่ๆไปช่วงต้นคลิปเลยนะคะสภาพสวยๆกริบๆนางฟ้าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคุ้มค่าคุ้มราคามากๆประหยัดน้ำมันนะคะพี่ๆรุ่นนี้นะ ได้สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูนะจะพาพี่ๆไปเริ่มดูรายละเอียด ตัวรถไปพร้อมกันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะพี่ๆที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะพี่ๆสภาพโคมใสๆนะคะมาพร้อมกับไฟ daytime แล้วนะคะสภาพสวยๆโคมใสๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมานะคะดูที่กระจังหน้านะคะกระจังหน้ากันชนนะสีดำสภาพสวยๆแบบนี้นะคะมีไฟตัดหมอกใส่มาให้แล้วนะคะพี่ๆ กันชนด้านหน้าสภาพกริบๆแบบนี้เลยนะคะต่อมานะคะดูที่กันชนกับแก้มนะคะดูเลยนะพี่ๆว่าสภาพเนี่ยเสมอขอบเสมอกันแบบนี้นะคะสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะสันเหลี่ยม body ตัวรถนะคะพี่ๆสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลยนะคะต่อมานะมาดูกันที่ล้อนะคะพี่ๆล้อนะเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะล้อแม็ก two-tone ขอบ 16 นะคะ ล้อยางเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะคะยางอยู่ที่ปี 2023 นะคะพี่ๆสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะต่อมานะคะพี่ๆซุ้มล้อด้านในนะคะ ซุ้มล้อด้านในยังมีแต้มสี QC จากโรงงานมานะคะแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะพี่ๆดูสันเหลี่ยมตัวรถ body รถด้านข้างนะคะไม่มีรอยหลักยิ้มนะคะพี่ๆไม่มีรอยขีดข่วนนะสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆกระจกด้านข้างนะคะเป็นบานพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะพี่ๆต่อมานะ มือจับนะคะพี่ๆมือจับเป็นสีโครเมียมนะคะต่อมามาดูที่ โครงสร้างรถกันเลยนะคะพี่ๆเริ่มต้นนะคะที่เสา A นะคะพี่ๆดูได้เลยนะว่าหัวน็อตแท้เดิมจากโรงงานนะคะไม่เคยขยับนะคะ ต่อมานะคะดูที่เสา B นะคะพี่ๆเช่นกันนะคะเสา B นะน็อตแท้เดิมจากโรงงานนะคะไม่มีรอยขยับไม่เคยขยับไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันไขนะคะพี่ๆแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะพี่ๆได้รถไปเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะต่อมานะดูที่เม็ดอาร์คนะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้พี่ๆไล่ดูนะครบทุก4บานเลยนะคะ พี่ๆตาม body ตัวรถนะ เดี๋ยวหนูจะให้พี่ๆไล่ดูเม็ดอาร์คได้เลยนะคะ ว่ากลมๆคมๆแบบนี้ทุกเม็ดเลยนะคะ สวยมากนะพี่ๆแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ แผงประตูนะคะพี่ๆสีดำนะ เป็นพลาสติกแต่งหนังแบบนี้นะคะ two-tone ตัดสีแดงนะคะ สวยมากนะพี่ๆสภาพกริบๆเลย แล้วก็มีสติกเกอร์โตโยต้านะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานทุกบานแน่นอนนะคะ บานนี้ก็เช่นกัน นะคะพี่ๆมีสติกเกอร์โตโยต้านะ ต่อมานะมาดูเม็ดอาร์ค ฝั่งกระจกบานนี้กันนะคะ พี่ๆดูได้เลยนะ ไล่ดูได้เลย กลมๆคมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีคดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวนะคะ กลมสวยแบบนี้ แล้วก็ ต่อมานะ แล้วก็ต่อมานะคะ พี่ๆแผงประตู สวยเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยใดๆ สภาพกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาดูที่ด้านท้ายนะคะ พี่ๆไฟท้ายคมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยไอน้ำไม่มีรอยหินกระเด็นนะคะ พี่ๆโลโก้โตโยต้า ตัวอักษร Vios นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะคะ มาพร้อมกล้องถอยหลังแล้ว นะคะ คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ พี่ๆสภาพสวยๆเลยนะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียน 3316 เลขสวยนะคะ พี่ๆถ้าพี่ๆสนใจรถคันนี้นะคะ พี่ๆอย่าลืมติดต่อหนูได้นะคะ ที่เบอร์ 0959533118 นะคะ พี่ๆจะได้รถคันนี้ไปเลยในราคาที่ประหยัดนะคะ ในราคาที่ 379,000 บาทนะคะ ต่อมานะคะ พี่ๆมาดูที่ด้านท้าย ด้านท้ายนะคะ สามารถเก็บของสัมภาระได้กว้างขวางมากๆนะ พี่ๆดูได้เลยนะ เก็บของได้เยอะนะคะ พี่ๆอาจจะย้อนแสงนิดหน่อยขออภัยนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางเก็บของสัมภาระได้เยอะนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลย พี่ๆไปเที่ยวต่างจังหวัดออกทริปนะคะ กลับบ้านต่างจังหวัดหรือต้องการขนของอะไรเนี่ย สามารถใส่ได้เลยนะคะ พี่ๆกว้างขวางอย่างนี้ ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่นะ เดี๋ยวหนูใส่ไปให้นะคะ พี่ๆคันนี้นะ แล้วก็ซีลทางมะพร้าวนะคะ พี่ๆแท้เดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ สภาพสวยๆกริบๆเลยนะคะ พี่ๆคันนี้ต่อมาฝาท้ายนะคะ พี่ๆไล่ดูหัวน็อตได้เลยนะ ว่าไม่เคยขยับฝาท้ายเดิมๆนะคะ หัวน็อตนะ ไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันไขนะคะ พี่ๆ เม็ดอาร์คนะคะ เม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะคะ กลมๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะพี่ๆเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถนะคะ ด้านห้องผู้โดยสารนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยมีสติกเกอร์โตโยต้าที่กระจกทุกบานนะคะ พี่ๆกระจกแท้เดิมจากโรงงานแน่นอน นะคะ ภายในตัวรถนะคะพี่ๆเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังตัดสี two-tone นะคะมีสีแดง two-tone สีแดงเนาะเบาะหนังแบบนี้นะคะสภาพดีแบบนี้นะคะพี่ๆกว้างขวางนะสามารถนั่งได้สบายเลยนะคะเบาะสภาพดีนะคะพี่ๆไม่มีรอยขาดไม่มียับไม่มีย่นนะคะต่อมานะมาดูที่เม็ดสปอต นะคะ นี่ นะคะพี่ๆกลมๆคมๆแบบนี้ทุกเม็ดเลยนะคะพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะ พี่ๆดูสันเหลี่ยม body ตัวรถนะคะไม่มีรอยไอเอ้ยขออภัยค่ะ <laughs> ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยลักยิ้มนะคะพี่ๆ body ตัวรถคมๆแบบนี้เลยนะคะต่อมานะคะที่ ด้านหน้านะคะเบาะคู่หน้านะคะเป็นเบาะหนังสีดำ two-tone ตัดสีแดงนะคะสภาพสวยๆแบบนี้นะคะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะคะเบาะคู่หน้าสีสวยมากนะพี่ๆแล้วภายในตัวรถเนี่ยตัดสีแดงแบบนี้เก๋มากสวยมากนะคะพี่ๆได้พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะหน้าจอ touch screen นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ได้นะคะพี่ๆแอร์นะคะมีแอร์4ช่องนะเป็นแอร์ออโต้นะคะพี่ๆสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ เกียร์นะคะเบรกมือเป็นแบบก้านนะคะมีช่องเก็บของตรงกลางสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแล้วก็ด้านหน้านะคะ พี่ๆคอนโซลด้านหน้านะพี่ๆดูได้เลยคอนโซลสะอาดสะอาดสภาพกริบๆแบบนี้นะคะไม่มีรอยวางพระไม่มีรอยวางที่จับโทรศัพท์นะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแล้วก็ด้านบนนะคะเพดานด้านบนเช่นกันนะคะไม่มีรอยยานรอยเจิมนะคะเพดานสะอาดสะอาดคันนี้นะคะพี่ๆสวยกริบนะคะสะอาดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะพี่ๆตรงบังแดดนะกระจกนะคะเป็นกระจกตัดแสงออโต้นะคะพี่ๆสภาพสวยมากนะคันนี้นะ กริบๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมานะคะดูที่โครงสร้างรถนะคะดูที่เม็ดสปอตก่อนเลยนะคะพี่ๆนี่ นะคะกลมๆคมๆแบบนี้ทุกเม็ดนะคะไม่มีคดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวนะคะนั่นแปลว่ารถคันนี้นะพี่ๆไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้นะไม่เคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงนะคะพี่ๆต่อมานะคะดูที่โครงสร้างรถนะคะเสา A นะพี่ๆดูได้เลย นะหัวน็อตแท้เดิมจากโรงงานนะคะไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันไขหัวน็อตไม่เคยขยับเช่นกัน นะคะต่อมาที่คาน B นะคะพี่ๆ ดูสังเกตหัวน็อตได้เลยนะคะพี่ๆหัวน็อตแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ต่อมานะคะพี่ๆที่แผงประตูนะคะแผงประตู ที่กดกระจกนะคะพี่ๆออโต้ฝั่งคนขับ 1 บานนะคะ แผงประตูสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแล้วรถคันนี้นะคะเป็นปุ่ม push start นะคะ สวยเก๋คุณภาพดีมากๆนะพี่ๆต่อมานะคะ เดี๋ยวหนูนะจะพาพี่ๆไปดูที่โซนห้องเครื่องกัน ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูที่โซนห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ พี่ๆเครื่องรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง VVTi นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีคราบของเหลวไหลเยิ้มนะคะ พี่ๆเช็คดูได้เลยนะคะแบตเตอรี่หนูเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะคะ ก่อนถึงมือพี่ๆนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เบ้าโช้คนะคะ พี่ๆเม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะคะ กลมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีคดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ คานข้างนะคะ พี่ๆไล่ดูหัวน็อตได้เลยนะคะ คานข้างนะไล่มาเลยคานข้าง คานหน้านะคะ พี่ๆ แล้วก็คานข้างฝั่งคนขับ นะคะ พี่ๆดูได้เลยนะว่าหัวน็อตแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันไขแน่นอน เดิมๆนะคะคันนี้สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้พี่ๆได้ไปในราคา 379,000 บาทนะคะ สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้ห้องเครื่องแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบของเหลวไหลเยิ้มนะคะ ต่อมาที่ฝากระโปรงนะคะ พี่ๆไล่ดูได้เลยนะเม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะคะ กลมๆคมๆแบบนี้ทุกเม็ดนะคะ พี่ๆฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานแน่นอน แผ่นกันความร้อนมีมาให้นะคะ แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ พี่ๆสังเกตดูได้เลยนะคะ ว่าเป็นรอยเล็บ นะคะ พี่ๆสภาพสวยๆกริบๆนะคะ พี่ๆคันนี้นะคะ อย่างที่หนูบอกนะ พี่ๆได้คันนี้ไปในราคา 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เริ่มต้นผ่อนที่ 6,400 เท่านั้นนะคะ พี่ๆได้สภาพสวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างรถนะที่หนูเปิดให้พี่ๆดูไปนะคะเม็ดสปอตเม็ดอาร์คกลมคมทุกเม็ดนะคะ พี่ๆไม่มีตรงไหนที่คดงอบิดเบี้ยวนะคะล้อปี 2023 เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะคะ สภาพสวยๆ body เดิมๆแบบนี้ทั้งคันนะคะ สันเหลี่ยมตัวรถคมๆแบบนี้นะคะ พี่ๆได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เบาะสภาพดีอย่างที่หนูให้พี่ๆดูเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยจริงนางฟ้าจริงนะคะ พี่ๆได้ไปในราคา 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจรถคันนี้นะคะ พี่ๆสามารถติดต่อหนูได้นะที่เบอร์โทร 0959533118 นะคะ หรือว่า ID LINE pannetchanok อย่าลืมมีจุดด้วยนะคะ พี่ๆสามารถทักหาเซลล์สายป่านเพชรยนต์ได้เลยนะคะ หรือว่านะพี่ๆอยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงนะคะ พี่ๆสามารถเข้ามาดูได้นะคะ ที่เต็นท์เพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ พี่ๆสามารถโทรนัดหนูเพื่อเข้ามาดูรถคันนี้ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ หนูฝากพี่ๆนะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยหนูจะเอารถคันไหนมานำเสนอให้พี่ๆดูนะคะ ฝากพี่ๆนะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ